การประเมินตามแบบบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน PA เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประธานกรรมการ นายธินกร คลังจินดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม กรรมการ ว่าที่ร้อยตรีสีหนาทดวงตาทิพย์ ประธานกลุ่มบางละมุง สาม กรรมการ นางพัชรวรรณบุญอ่อน ประธานกลุ่มบางละมุง สอง เลขานุการ นางณัชนิตเขียวพอ ศึกษานิเทศก์ โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า Phet Phean อนุสรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ แปดทับห้า หมู่ สี่ ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวพัชรากร สุฤทธิ์ วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า Phet Phean อนุสรณ์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยเก้า คน จำนวนครูและบุคลากร จำนวน สิบสอง คน หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการ และแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย หลักสูตรสถานศึกษาประถมศึกษาตอนต้น และหลักสูตรสถานศึกษาประถมศึกษาตอนปลาย ทบทวนและจัดทำหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระ ดำเนินการปฏิบัติการสอน ร่วมกับครูประจำชั้น จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และวัดประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำคู่มือพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยการจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพวิชาการ การจัดทำขั้นตอนการทำ พี แอล ซี และประชุมวางแผนงาน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำโครงสร้างการบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ โดยการจัดทำกลุ่มโครงสร้างบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานบุคคล ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารงานวิชาการ บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยการทำแผนปฏิบัติการ จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากร ประกาศกำหนดชั่วโมงการปฏิบัติงาน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการพัฒนาศักยภาพที่สอดคล้องกับการปฏิบัติหน้าที่ มีการพัฒนาความรู้และทักษะผ่านการจัดระบบการเรียนรู้และพัฒนาสำหรับบุคลากรและผู้บริหารโรงเรียน อาทิเช่น ไอ ดี Plan ข้อตกลงในการพัฒนางาน PA และเกียรติบัตรเข้ารับการอบรม ข้าพเจ้ามีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยการจัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน รูปแบบการพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือ และกำหนดปฏิทินการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่าเพชรเพี้ยนอนุสรณ์ ได้ดำเนินกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรายงานสรุปผลการเยี่ยมบ้านนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการ และเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าดำเนินการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่าย โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการ ประชุมผู้ปกครองนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาลงความเห็นชอบ ดำเนินการสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต โดยใช้รูปแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา Life M Model ดำเนินการสร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ชื่อผลงาน เห็ดนางฟ้าปลูกปัญญาพัฒนาอาชีพ ปลูกสุขปลูกอาชีพ และนวัตกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรมด้านการจัดการเรียนการสอน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ข้าพเจ้าดำเนินการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชน สนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า เพชร เพี้ยนอนุสรณ์ กองทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดระยอง หนึ่ง และระยอง สิบสาม ได้สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างอาคารสถานที่ และจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษา ได้แก่ โครงการจัดซื้อครุภัณฑ์ห้องประชุม ครุภัณฑ์สมาร์ททีวี โครงการสร้างถนน บริษัทซูมิโตโม่ สนับสนุนเครื่องกรองน้ำดื่ม บริษัทเอเชียแปซิฟิกริสคอนซัลแทนท์ประเทศไทย จำกัด สนับสนุนงบประมาณปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน สนับสนุนการจัดกิจกรรมพิเศษ และโครงการจิตอาสา รวมถึงการให้ทุนการศึกษา ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าดำเนินการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ผู้บริหารและหัวหน้ากลุ่มบริหารงานสี่ฝ่าย ร่วมประชุม พี แอล ซี เพื่อปรึกษาหารือ นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา อาทิเช่น การนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง นวัตกรรมครู หนึ่ง ห้องเรียน ดำเนินการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เป็นเครื่องมือสำคัญที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการจัดทำขั้นตอน พี แอล ซี และปฏิทินการขับเคลื่อนกระบวนการ พี แอล ซี ซึ่งคณะครูได้จัดทำชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี สาม ระดับชั้น ได้แก่ ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การริเริ่มพัฒนาการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้นวัตกรรมเป็นฐาน หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม หนึ่งวิจัย ของโรงเรียนบ้านห้วยไข่เน่า เพชรเพี้ยนอนุสรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง การประชุมกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ตามเป้าหมายของหลักสูตร สอง การกำหนดกรอบแนวคิดของการดำเนินงาน สาม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี สี่ สร้างต้นแบบนวัตกรรม ห้า การทดลองใช้นวัตกรรม หก ปรับปรุงนวัตกรรม เจ็ด การนำเสนอผลงาน แปด การเผยแพร่นวัตกรรม ผลลัพธ์ในการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ หนึ่ง ร้อยละแปดสิบของครูผู้สอนมีเทคนิคและวิธีการที่หลากหลายในการออกแบบและสร้างนวัตกรรมการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีนวัตกรรมและงานวิจัย สอง ร้อยละเจ็ดสิบห้าของผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตั้งแต่ระดับสามและระดับดี โดยอ้างอิงจากเอกสารและหลักฐานรายงานการประเมินผลของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงขึ้นกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ สองจุดหนึ่งสาม หนึ่ง สถานศึกษามีผลงานเชิงประจักษ์และได้รับการยอมรับจากหน่วยงาน จนเป็นแหล่งศึกษาดูงาน การบริหารจัดการ พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาของโรงเรียนต่างๆ สอง โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนานักเรียนที่เป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพ โดยการส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงาน โรงเรียนองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน รางวัลที่ภาคภูมิใจด้านผู้บริหาร นางสาวพัชรากร สุฤทธิ์ ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับดี รางวัลที่ภาคภูมิใจด้านครูและบุคลากร นางสาวชาสุนิตาสุภักรังสี ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีมาก และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับดีมาก นายอัษฎายุทธแคล้วคลาดศัตรู ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีระดับดี ผู้บริหารที่แท้จริง ไม่ได้สร้างผลงานให้ตัวเอง แต่สร้างความสำเร็จให้ผู้อื่น ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ